เคยไหมครับ อยู่ดีๆ ก็โดนแซะ โดนนินทา เจอคนปากเสียใส่แบบนี้ ใจมันอยากจะด่ากลับให้รู้แล้วรู้รอด ช้าก่อนครับ ถ้าเราด่ากลับ เราก็ไม่ต่างอะไรกับเขา ในทางธรรมมีวิธีเอาคืนที่เจ็บแสบกว่านั้นครับ พระพุทธองค์เปรียบไว้ว่า คำด่าก็เหมือนของฝาก ถ้าเขาหอบขยะเน่าๆมายื่นให้เรา แล้วเราไม่รับ ถามว่า ขยะถุงนั้นจะตกอยู่ที่ใครครับ ถูกต้องครับ มันก็ยังเน่าคามือของเขาเองนั่นแหละ หน้าที่เราคือวางเฉย อุเบกขา ยิ้มให้เขาหนึ่งที แล้วเดินหนีสวยๆ ให้ความร้อนมันเผาใจเขาเอง โดยที่เราไม่ต้องเปื้อน จำไว้นะครับ เราเลือกได้ว่าจะรับขยะ หรือจะรับความสุข